สวัสดีครับผม เหมือนเดิมครับวันนี้ฝนตกพรำๆครับ อยู่คอกแพะครับ
แม่ เราลืมเราลืมหมดวันเลยวะเนี่ย
คอกแพะคอกแพะ คอกแพะอะไรเนี่ยเจะบิดนะ เจะบิด
เสียเบียดเสียเบียด
อันนี้มันจะเป็นคอกแพะครับแต่ฝนตกทั้งวันนะครับ
บีซอยตันบีซอยตัน
มันจะเป็น พายุพายุเข้าครับ ผมมา ถ่ายตอนเขาทำเร็วเร็วเร็วครับ อันนี้เป็นเนื้อแพะครับ แต่
นี่ครับพี่น้อง
กลางลมไป กับพี่หมูฝนตก อันนี้ที่โครงว่ะ
สดๆใหม่ๆเลยครับนี่
นี่ครับเนื้อแพะ
เนื้อแพะเนื้อแพะนี่ นี่ครับข้างในครับนี่
นี่ครับ แพะสดๆเลยครับ
อืม
อันนี้เนื้อมันล้วนเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่เนื้อปาดแล้ว
อันนี้
ทำไปแล้ว
เนื้อล้วนๆเลยครับ
นี่ซี่โครง
ซี่โครง นะครับ
ทอดครับทอด
เดี๋ยวเราไปทอด
มักกระเทียมเหมือนเหมือนกับหมูเลยครับอร่อย
เจ็บหลาย <laughs> เนี่ยครับยังมีเห็นคอกแพะอยู่อันนี้หนอนตัวนี้ตัวหนึ่งนี่นี่นี่ครับ
อันนั้นอันนั้นเป็นๆครับเลย
อันนี้หนอนอยู่นี่ตัวหนึ่งครับเนี่ย
นี่ครับเนื้อเนี่ย
มีสองคอกครับอู้นี่คอกหนึ่ง
อันนี้เนื้อล้วนๆเลยครับเนี่ย
ครับ ครับ แต่วันนี้ เนี่ยเขากำลังทอดเนื้อแพะอยู่ครับเดี๋ยวให้พี่หมูชิมให้ดูครับ
ทอดทอดมักกระเทียม
ไป ชิม เดี๋ยวให้พี่หมูชิมให้ดูครับนู่นครับคอกแพะครับ คอกแพะ อยู่ด้านหน้านะครับ แต่ฝนตกทั้งวันนะครับ เชื้อแชะ
ไม่มาตั้งแต่ตอนนั้น
นะครับนี่แพะทอดครับ เตาถ่านเตาฟืน
นี่ครับพี่น้อง เนื้อแพะครับ
แพะทอด ได้มักไหมนี่ได้มักไหม
มักแล้วมักกระเทียมพริกไทยแล้ว
มักกระเทียมพริกไทยครับ
เตาถ่านครับเตาถ่าน
เดี๋ยวจะขึ้นมาดูดิ
อันนี้ไฟไฟมันอ่อนแล้วนะ
เนื้อแทรกมันเนาะ
อันนี้แทรกมานะครับนี่
ตั้งไว้นะ ตั้งไว้ไหน ถ่ายรูปหน่อย
นี่ครับพี่น้อง เนื้อมันย่องเลยแหละนี่
นะครับจะให้พี่หมูชิมให้ดู
อันนี้ต้องรออีกสักหน่อยเลยมันมันมันหวาน
ชิมในกระทะด้วยชิม
ฮะ
ชิม ชิมในกระทะเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มีมันนั่นอยู่
เดี๋ยวพี่ ให้พี่ชิมให้ดูไหม
เบียดเลยเบียดชิมเลยเบียด เอาเลยชิมเลยนะเอา
เนี่ยเจ้าของ
นี่ครับพี่น้องอันนี้สุกแล้วเนี่ย
ฟาร์มเจ้าของฟาร์มไม่ยอมออกกล้องนะครับ อันนี้ทอดแล้วครับ
สุกแล้วเรียบร้อยแล้ว
อื้อหือ
มันย่องกันเนาะ
อันเดียว เดี๋ยวไปหมูชิมให้ดูครับ
นี่ครับพี่น้องนี่
นี่ครับแพะครับ เนื้อติดมัน
ทั้งเนื้อ ทั้งมัน
เนื้อมีติดมัน
นั่นเลย
ครับหมูชิมให้ดู
กรอบครับพี่น้องกรอบ เหมือนก็เนื้องอนะครับเหมือนก็เนื้องอเหมือนกันเป๊ะเลย
ฝนสาดไม่ใช่ดอกสีอือหือ
มันหนาว <laughs> มันย่องเลย
นะครับ
พี่น้องเนื้อเนื้อแพะครับ
เลี้ยงเหล้าขาว
เนื้อแพะ ทำสดๆครับเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เนี่ย
เจ๊เจ๊เจ๊ไปกินเหล้าขาวโชว์เขาด้วย
นี่เลยพี่
จ้องเหล้าขาวด้วยไงกินเนื้อเนื้อแพะ
สุดยอด
จวดวะจวด
มันครับเหมือนก็
จวดสูงหน่อยเลย
เหมือนก็โอ้ หนาว
แก้หนาวแก้หนาว
เหมือนก็เนื้อแหละครับเนื้อเนื้องอทั่วไปนะครับ
คล้ายๆกันก็เนื้อเนาะ
ไม่ขาย
ทอดกระเทียมพริกไทย
แต่ความมันมันมันจะมันกว่ามันมันมันกว่า
จะทำมันเนี่ย
แต่ถ้า ตากแดดไว้สักแดดนั้นก็
ใช่ถ้าตากแดดมันจะอร่อยกว่า
อร่อยเลย
อ๋อครับไปไหม มันขายไม่รู้เดี๋ยว
เนี่ย
อืมพี่น้อง
ลองชิมชิมดู ผมชิมชิ้นที่ว่า
อืม
นะครับเอาชิมให้ดูครับ เนื้อแพะทอดกระเทียมพริกไทย อืม เหมือนเนื้อทอดเลยวะ เหมือนเนื้อวัวเลยวะ
มันเนื้อติดมัน
เนื้องัวรูเท่าไหร่ บ้านนี่
สอง สองร้อยสี่สิบ
เหมือนเนื้อวัวนะครับ อืมไก่จิ๊ก
อืม
อืม อร่อยมาก
ใส่น้ำจิ้มนิดหน่อยก็อร่อยเลย
ครับ มันจะติดมันไง
เห็นแล้วน่าได้
เดี๋ยวดกด
ฮะ ไปตัดออก
อืมอร่อยมากครับ เหมือนเนื้อวัวเลย โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ลูกชายชาวนาด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับผม
แซ่บแซ่บ
ไปแล้วครับ
ติดหน่อยนึงไม่ได้ดู
ไม่เป็นไร
ดูก่อน
กระทะก็มีครับ ไปแล้วครับผม